สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อถึงสัญญาในหน้าที่ สิบห้า เริ่มต้นบรรทัดก็บอกว่ากรณีตามข้อ สิบสี่จุดสอง ถึงข้อ สิบสี่จุดสี่ สำนักงานมีสิทธิ์หักค่าใช้จ่ายที่พึงจ่ายให้คู่สัญญาฝ่ายหน่วยบริการ ในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าใช้จ่ายที่พึงจ่ายให้คู่สัญญาฝ่ายหน่วยบริการ ในเดือนที่พบเหตุ ก็หมายความว่าสำนักงานจะหักเงินไปครึ่งหนึ่ง ในเดือนที่มีการพบว่ามีความผิดปกติ อย่างเช่นว่าพบว่ามีการเรียกเก็บเงินเกินจริงร้อยละสิบห้า หรือไม่เปิดทำการตามเวลาที่แจ้ง หรือไม่พบบุคลากรที่มีชื่อปรากฏอยู่ ความผิดเหล่านี้ ก็จะถูกหักเงินไปครึ่งหนึ่ง ถ้าหน่วยบริการทำผิดอะไรก็จะถูกหักเงินที่ต้องจ่ายเดือนนั้นครึ่งหนึ่ง นี่เป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไป นี่เป็นสัญญาที่เอาเปรียบคู่สัญญาอย่างมาก ข้อ สิบสี่จุดห้า กรณีสำนักงานตรวจสอบพบว่าหน่วยบริการเจตนา ให้ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการ โดยใช้กลวิธีต่างๆ ซึ่งผู้ลงทะเบียนอาจจะไม่ยินยอม หรืออาจจะเป็นการหลอกล่อ ถ้าพบความผิดแบบนี้ หน่วยบริการเพื่อต้องคืนเงินเหมาจ่ายรายหัวในอัตราร้อยละห้าสิบของเงินที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับ ความจริงข้อนี้ไม่ควรจะต้องมีการเรียกเก็บเงินคืน เนื่องจากผู้รับบริการได้รับการบริการไปแล้วและหากเขาไม่ชอบใจเขาก็มีสิทธิ์ย้ายไปเลือกหน่วยบริการอื่นได้ที่มีความสะดวกมากกว่า ข้อ สิบสี่จุดหก กรณีบุคคลหรือองค์กรที่ได้รับแต่งตั้ง หรือมอบหมายจากสำนักงาน ให้เข้ามาตรวจสอบหน่วยบริการแล้วพบว่าหน่วยบริการไม่ให้บริการสาธารณสุข หรือให้บริการไม่ได้มาตรฐาน หรือมีข้อร้องเรียนว่า หน่วยบริการไม่จัดบริการ หรือหน่วยบริการไม่ปฏิบัติตามสัญญาของหน่วยบริการด้านใดนั้นด้านหนึ่งสำนักงานมีสิทธิ์ให้หน่วยบริการอื่น หรือจ้างหน่วยบริการอื่นมาทำงานนั้นแทน และสำนักงานก็มีสิทธิ์หักค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขนั้น ก็คือถ้าหน่วยบริการไม่ทำงานที่ได้รับมอบหมายสำนักงานก็จะให้หน่วยบริการอื่นทำงานแทน แล้วก็หักค่าใช้จ่ายจากหน่วยบริการ ความผิดแบบนี้ควรตักเตือนก่อน และต้องชี้แจงให้ละเอียดว่าผิดอะไรอย่างไรข้อ สิบห้า ค่าปรับ สำนักงานมีสิทธิ์เรียกค่าปรับในกรณีต่อไปนี้ สิบห้าจุดหนึ่ง ละทิ้งงานไม่ทำตามคำสั่งของสำนักงานหรือผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่ง สำนักงานจะปรับร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าใช้จ่ายที่ควรจะได้รับต่อเดือน ถ้าสำนักงานมีคำสั่งที่ถ้าคลินิกทำแล้วจะเกิดความเสียหายก็จะโดนปรับไปเรื่อยๆทุกเดือน ทำให้คลินิกเหมือนลูกไก่ในกำมือต้องทำตามเท่านั้น สิบห้าจุดสอง ถ้าสำนักงานตรวจพบว่าหน่วยบริการเบิกเงินเกินจริงไปร้อยละสิบห้า สำนักงานก็นำจำนวนเงินที่เบิกเกินไปนั้นคำนวณจากเงินที่ควรได้รับและเรียกเป็นค่าปรับ ถ้าพบว่าเบิกเงินเกินไปบ้างจำนวนเล็กน้อยควรจะต้องแจ้งให้หน่วยบริการทราบ และเรียกเงินคืนการเรียกค่าปรับนี่ทำให้หน่วยบริการกลายเป็นคนผิดเปล่าๆ จบหน้า สิบห้ จากข้อมูลการสูญเสียข้าราชการสาธารณสุข สี่ ปีรวม สามหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสาม คน ปัจจัยหลักคือลาออกเกษียณอายุ รวมกันกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกปีด้านสววีรพันธ์ ดันสองแนวทางแก้ไขกฎหมายแรงงานกำหนดชั่วโมงทำงานอย่างเหมาะสม และออกร่างพระราชบัญญัติใหม่เป็นกฎหมายชั่วโมงปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข ย้อนข้อมูลอีกครั้งกับประเด็นการสูญเสียของข้าราชการพลเรือนสามัญกระทรวงสาธารณสุขโดยกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศ สำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเผยแพร่ข้อมูลที่มาจากกำลังคนภาครัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน กอพ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทางกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศได้เผยแพร่อีกครั้งผ่าน Facebook พี อาร์ ที คลังสารสนเทศสภาสภาระบุถึงการสูญเสียของข้าราชการพลเรือนสามัญกระทรวงสาธารณสุข ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมตัวเลขการสูญเสีย จำนวนการสูญเสียเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจาก เจ็ดพันสามสิบเจ็ด คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น เก้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจัยหลักคือการลาออกและเกษียณอายุที่คิดรวมกันกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกปี